เชิญค่ะใกล้ๆ
มีปัญหาอะไรลูกเอ๋ย
อืมไม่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 มีเจ้าค่ะโยมมากับหลวงพ่อมาถวายปัจจัย
เธอเคยมาป่ะ
เคยเจ้าค่ะ
เคยบวชด้วยป่ะ
เคยเจ้าค่ะโยมลงเครื่องเมื่อคืนแล้วโยมก็พาน้องสาวกับหลานมากับหลวง
เออใช่
ลงเครื่องมาเมื่อคืนเจ้าค่ะก็เลย
พ่อ
จากประเทศอะไร
รีบมาหาหลวงพ่อ
สวิตเซอร์แลนด์
ส
สวิต
เจ้าค่ะ
วิตเซอร์แลนด์เหรอ
เซอร์แลนด์ค่ะ
เจ้าค่ะโยมก็เอา กระดิ่งสวิตเซอร์แลนด์มาถวายหลวงพ่อด้วย
เออสาธุเออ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 
น้ำผึ้งสวิตเซอร์แลนด์เจ้าค่ะแล้วก็มีช็อกโกแลตสวิตเซอร์แลนด์
อ๋อเหรอเหรอเออเออ อาสาธุโมทนาด้วยอ้าว
แล้วก็ปัจจัยสร้างถวายศาลาด้วยเจ้าค่ะ
ขอ ให้คนที่เกี่ยวข้องอันมีบรรพบุรุษที่ได้จากโลกนี้ไปแล้วปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาและบุคคลที่เกี่ยวกันในญาติทั้งหมดทั้งสิ้นที่ได้จากโลกนี้ไปรวมกระทั่งถึงเทวดาประจำตัว เจ้าที่เจ้าทางทุกสถานที่ที่ได้พักอาศัยที่ได้ทำมาหากินที่ได้เกี่ยวข้องรวมกระทั่งถึงคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในครอบครัวทั้งหมดทั้งสิ้นญาติพี่น้องลูกหลานเหลนเพื่อนมิตรสหายทั้งหลายทั้งปวงเจ้าที่เจ้าทางและเทวดาประจำตัว เจ้ากรรมนายเวรจงมามีส่วนแห่งบุญกุศลในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนทุกตนพ้นจากทุกข์ให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีบุญบารมีปาสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกและทางธรรมอันสูงสุดได้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยเถิดได้บุญแล้วอนุโมทนาด้วย อาว่ามาเธอ มาครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย
โยมมาเอ่อโยมมาครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้วครั้งที่แรกบวชไปกี่วัน
สามสิบวันเจ้าค่ะ
สามสิบวันเหรอ
เจ้าค่ะโยม
แล้วกลับไปกี่เดือน
กลับไปหนึ่งปีเจ้าค่ะ
หนึ่งปีแล้วเหรอ
เจ้าค่ะ
แล้วเป็นไงชีวิต
สามีก็กลับมาอยู่บ้านแล้ว
เหรอตอนนั้นเป็นเหตุผลอะไรที่สามีไม่อยู่บ้าน
เส้นสมองแตกเจ้าค่ะ
เหรอ
เส้นสมองแตกแล้วก็
มาใกล้ๆเดี๋ยวดิ
สามีเส้นสมองแตกอยู่
แตกเลยเหรอ
เส้นสมองแตกแล้วก็ผ่าเปิดกะโหลกเจ้าค่ะโยมก็เลยมาบวชสามสิบวันให้
เธอมาบวชตอนนั้นเขายังนอนอยู่ที่บ้านหรือโรงพยาบาล
ตอนนั้นยังอยู่โรงพยาบาลเจ้าค่ะอยู่อยู่อยู่สถาน
ต้องดูแล
ละ ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
เหรอ
เจ้าค่ะเส้นสมอง
แล้วยังไงเธอบวชหนึ่งเดือน
โยมบวชเอ่อลูกแท้งเจ้าค่ะ
แล้วปรากฏว่ากลับไป
กลับไปโยมก็ฝันว่าเออใครทำลูกหายหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยโยมก็ฝัน
เหรอเหรอ
ว่าเออลูกลูกใครนะหาลูกใครทำลูกหายอะไรอย่างเงี้ยโยมก็
เออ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 
โยมก็เออไปลูกไปเกิดหมดหรือยังเนาะเกิดหนึ่งคนว่าเกิดสองคนไม่แน่ใจ
เออเออเออ
แต่โยมก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะสื่อ หรือว่าจะยังไงโยมก็ไม่แน่ใจว่าลูกไปเกิดหมด
แล้วสามีมีอาการดีขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ดีขึ้นอ๋อก็ดีขึ้นตุลาไปไปก็ได้มาอยู่บ้านได้สิบเดือนแล้วเจ้าค่ะเขาก็ดีขึ้นเลยเจ้าค่ะ
ดีขึ้นเลยเหรอ
เจ้าค่ะดีขึ้นเลยโยมก็
เดินได้ป่ะ
เดินได้เจ้าค่ะเพียงแต่ยัง
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะ
ไม่ไม่ร้อยเจ้าค่ะแต่เดินได้ทานอาหารได้แต่เขาจะเป็นแบบ
ลืม
เขาจะเป็นไม่ไม่เต็มร้อยเบลอๆงงๆ
อ่าอ่าอ่า
ก็ก็ดีกว่าดีกว่าปีที่แล้ว
ไม่ละเอียดถึงเหมือนเดิมใช่ไหม
มันดีขึ้นแต่ไม่เหมือนเดิมเจ้าค่ะ
ไม่ละเอียดเหมือนเดิมว่า
ไม่ละเอียดเลยเจ้าค่ะ แต่หมอเขาระบุว่าพิการกลายเป็นบุคคลพิการทางสมองเพราะว่าเขาเป็น
แต่เธอก็พูดเขารู้เรื่องหรือเปล่า
รู้เรื่องเจ้าค่ะ
เขาก็รู้เรื่องกันเธอ
แต่หลงหลงลืมลืม
อ่าอ่าอ่า
แต่ช่วยตัวเองไม่ได้หมายถึงปล่อยให้อยู่ลำพังต้องต้องดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ก็ดีมากกว่าเดิมแล้วใช่ไหม
ดีมากเจ้าค่ะดีมาก
เบาแล้วหน่อยใช่ไหม
เบาเจ้าค่ะ
เออดีแล้วดี
แต่โยมไม่รู้ว่าลูกไปเกิดหรือยังโยมเลยไม่รู้จะ
เออเดี๋ยวบุญเนี่ยของเธอไปช่วยเขาแล้วเดี๋ยวเอาน้ำมนต์ไป
เจ้าค่ะ
แล้วบอกให้เขาเนี่ยเวลาเธออยู่ที่นั่นไหว้พระสวดมนต์บ้างหรือเปล่า
ไหว้เจ้าค่ะ
เธอบอกให้เขาเนี่ยพนมมือด้วย
อ๋อเจ้า
บอกว่าถึงไหว้ไม่ได้ให้พนมมือไว้อยู่นั่งอยู่ข้างๆเธอ
อือหือ
ใช่ป่ะบอกว่ารับบุญด้วย
ระบุญด้วยเจ้า
เพราะมันจะมีวิญญาณอยู่ในตัวเขา
โอ้เหรอเจ้าค่ะวิญญาณอะไรใคร
ไม่รู้แหละที่ไปทำให้เขาแบบเดี้ยงอ่ะ
อ๋อถ้าถ้าโยมพาเขามาได้ก็ดีนะเจ้าค่ะหมอไม่ให้ขึ้นเครื่อง
พามาได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเธอกลับไปอยู่ที่พักอาศัยอ่ะเวลาที่เธอทำความดีอะไรเนี่ยให้เขาเนี่ยร่วมอนุโมทนาด้วยเธอก็อุทิศให้กับตัวเขาและก็วิญญาณที่อยู่ในตัวเขาด้วย
มีวิญญาณอยู่ในตัว
เขามีอยู่แล้วฝรั่งมีวิญญาณทุกคน
เจ้าค่ะ
<laughs> ฝรั่งไม่รอดหรอก
อืม
ยิ่งเป็นเมืองประเภทแบบยิ่งในไอ้พวกตะวันตกเนี่ยไอ้ตะวันในเนี่ยมันมันมันเป็นเป็นเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
เจ้าค่ะเจ้าค่ะถ้างั้นเวลาไหว้พระก็ดึงเข้ามาไหว้มือ
บอกว่านั่งเฉยๆทำอะไรก็ได้แต่นั่งเฉยๆแล้วก็เพราะว่า
เจ้าค่ะ
วิญญาณที่อยู่ในตัวเขาเนี่ย เขาจะรับคลื่นแห่งการสวดมนต์และเขาแล้วก็อธิษฐานให้เขาแล้ววิญญาณเขาจะดีๆขึ้นคือเข้าใจไหมว่าโลกวิญญาณเนี่ย เขาจะเร่าร้อนมากเขาไม่เคยมีสถานที่และบรรยากาศอะไรที่ทำให้วิญญาณเนี่ยมันมันร่มเย็นไง แต่การสวดมนต์เนี่ยทำให้วิญญาณร่มเย็นไง มันเหมือนกับว่า ทุกที่มีแต่แสงแดดแผดเผา แต่ถ้าเผื่อว่าเข้ามาในห้องนี้มีห้องแอร์นั่งสบายเย็นสงบ วิญญาณเขาก็อยากได้ความสงบความเย็นสบายเออเธอขณะที่เธอสวดเนี่ยเธอก็อุทิศให้เขาไปด้วย แล้วเขาก็จะได้รับคืนเดี๋ยวเขาดีขึ้นเขาจะไป
แค่บอกว่าให้วิญญาณที่อยู่ในตัวสามีใช่ไหมเจ้าค่ะ
แล้วให้บุญสามีด้วยแล้วให้วิญญาณด้วยเข้าใจป่ะนี่แหละ
ให้เป็นสามีอ๋อเจ้า แล้วยาเขียวโยมอยากขอยาเขียวหลวงพ่อมีไหมเจ้าค่ะยาหอม
ขออะไรนะ
ยาหอม
ใครเป็นไร
ให้สามีเขาเป็นเบาหวาน
แล้วเธอเคยเอากินเหรอ
โยมอยากจะให้สามีลองกินจะได้ไม่ต้องฉีดอินซูลินเยอะเจ้า
ไม่ไม่แล้วเขาเขาเคยกินหรือเปล่า
ไม่เคยแต่โยมจะผสมโยมบอกแล้วว่าโยมจะมาขอยาหลวงพ่อให้เขากับน้ำมนต์เดี๋ยวโยมจะโหลดใต้ท้องเครื่องไปให้น้ำสามีดื่มน้ำ
ได้แล้วเธอก็เอาเนี่ยถ่ายสแกนนั้นไปเด
โยม
เขาจะมีระบบ
เลือกแพ็ค
ส่งไอ้ เดลิเวอรี่ไปต่างประเทศด้วยใช่เปล่า
ใช่เจ้าค่ะ
เออ
อ๋อน้ำ อ๋ออันอันส่งส่งน้ำอยาก
อันนี้ อันนี้ไปให้เขากิน
ส่งอันนี้ไปหรือเจ้าค่ะหรือว่ายังไงน้ำมนต์
ไม่หมายความว่าถ้าคุณแม่อยู่ต่างประเทศและอยากได้คุณแม่ก็สแกน
คือถ้าของหมดอ่ะ
เขาจะส่งไปให้
ของหมดใช่ไหมไม่ต้องบินมา
เจ้าค่ะ
เธอก็ติดต่อทางเนิร์ดเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกว่า
เขาจะส่งให้
แล้วเขาก็จะบอกกับเธอว่าถ้าส่งต่างประเทศน่ะมันจะมีค่าขนส่งเท่าไหร่เธอก็ transfer เงินให้เขาไปเท่าที่เท่าที่เขาบอกไปนั่นแหละ
ส่งน้ำมนต์เหรอคะ
ส่งยาหอม
อ๋อได้โอเคน้ำมนต์โอเค
น้ำมนต์ก็มีนะ
น้ำมนต์ก็ได้ค่ะน้ำมนต์ก็ได้
โยมมีอยู่ในไลน์โยมโยมโอเคโยมมีอยู่ในไลน์กลุ่มอยู่แล้วของวัดซึ่งโยม
ใช่น้ำมนต์ก็มีนะเขามีบริการส่งน้ำมนต์ด้วย
อ๋อน้ำมนต์ได้ได้ได้โอเคงั้นเดี๋ยวโยมแบกไปเที่ยวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวโยมก็ค่อยสแกนติด่ต่อได้ได้
ใช ใช่ใช่
ถ้าสแกนยาหอมอันนึงนะคะในตรงกลางค่ะ
เธอเธอเห็นเสานี่มา
อ่าเห็นเจ้าค่ะ
แล้วเธอก็สแกนไปดิ
เจ้าค่ะ
หรือถ้าเธออยู่ในไลน์เธอก็ไปดูว่าเขา
โยมมีโยมมีลายนะพญาเขียวอยู่แต่ว่าเดี๋ยวโยมติดต่อ
น้ำมนต์ด้วยเขามีเด็กสองคนเขารับผิดชอบอยู่
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโยมจะสแกน
สาธุ อ่ามี
หลวงพ่อก็อยากให้หลวงพ่อฉันน้ำน้ำผึ้งสวิตเซอร์แลนด์นี่ของสวิตและอิตาลีเจ้าค่ะนี่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อันข้างๆเป็นอิตาลีอันนี้
นี่เหรอน้ำผึ้งไอ้สวิตเซอร์แลนด์เหรอ นี่คืออะไรนี่คืออะไร
อืมอันนี้ น่าจะเยอรมันนี่ตรงข้างๆของอิตาลีหลวงพ่อเทศเยอะต้องฉันน้ำมนต์เออเออน้ำมนต์เออน้ำผึ้ง
เออน้ำผึ้ง อันนี้ช็อกโกแลต
แล้วก็อันอันอันตรงกลางนี่ก็ของสวิต
ช็อกโกแลต โอเค
แล้วก็อันนี้ก็ของอิตาลีเจ้าค่ะของข้างๆกัน
นี่เหรอ
อิตาลีเจ้าค่ะนั่นอิตาลี
ตรงกลางค่ะทอสคานา
นิตาลีเหรอ
เจ้าค่ะอิตาลีแล้วก็สวิต
มันเป็นอะไรว่าแบบแบบที่เขาทาน
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
ขนมปังใช่ป่ะ
เจ้าค่ะน้ำผึ้ง
เจ้าค่ะน้ำผึ้งเจ้าค่ะหลวง
น้ำ
น้ำผึ้ง
พ่อ
ผึ้งเหรอ
ผสมน้ำชา
อ๋ออ๋อโอเคเออ
ดื่มร้อนๆหลวงพ่อจะได้ไม่เจ็บคอ
สาธุอาโมทนาด้วยขอให้บุญ
น้ำผึ้งจากสวิต
ทำให้เธอและคนในครอบครัว ร่างกายแข็งแรงพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บสาธุแล้วนี่กลับไปจังหวัดอะไร
โอ้โยมจะกลับโคราชเจ้าค่ะมาธุระด่วนที่โคราชและถ้าโยมสะดวกเมื่อไรโยมก็อยากจะมาบวชให้พ่อกับแม่อยู่ไป
อ๋อดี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 
แต่ตอนนี้ต้องดูสามีก่อนและโยมสะดวก
อ๋อดูไปก่อนดูไปก่อนเขาเคยมาเมืองไทยป่ะสามีเธอ
เจ้าค่ะแล้วโยมก็จะมา เขาเคยมาแล้วก็อุบัติเหตุหัวแตกแล้วก็กลับไม่ได้มาอีกเลยโยมจะพามาอยู่แต่หมอไม่ให้ขึ้นเครื่องหมอบอกว่าเดี๋ยวมาชักบนเครื่องแต่ถ้ามาได้ก็จะพามากลับหลวงพ่อ
กินไปนี่หมดนี่แหละแล้วก็จะดีขึ้น
เจ้าค่ะ โยมโยมกลับแล้ว
โชคดีสาธุ
แล้วก็นี่